ก็โตแห้งสบายลูกเขาเฮ้ยแล้วพี่ลึกพี่โลแท้
นุ่งส่งอยู่บ่ได้น้อ
ไปลงมังจุ๊บไป ป้าตัว อูมาทวนไปมาเหาะต่อ
สบายดีพี่น้อง
เอาสบายดีปะดุ้งกัน
สบายดีปะลุงกันอ่ะ
สบายดีปะดุ้งกันอ่ะสบายดี
คิดใหม่มัน
เออ
อืม
ดีดีดี
สบายดีสบายดีปะดุ้งเอ้ยเอาเอาอืม
สบายดีก่อนอ่ะนี่จะเอาไข่กินข้าวเมานี่เอา
กินเหมาแล้วมาให้กินเหมาแล้วเนี่ย
นี่เอาขนมนี่
สบายดีเด้อพ่อพี่น้อง
นี่ขนมมาเลย นี่ขนมไม่ทงเสือนี่
มาแต่หน้ายามมื้อแลงพี่น้อง
นี่ดีพุ่นดีก่อนพุ่น
เอาดีปะดุ้งกันนี่สบายดีบ้างอ่ะสบายดีก่อนมาให้กินเหมาได้
สบายดีสบายดีไว้นี่นี่เฮ็ดคือป่านี่
เอา
ข่อยมีขนมได้หันในถุงข่อยอย่าละปะมันปะ
ไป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 กินกินข้าวไป
บ่ตำกันบ่เอ่ยจ้อย
บอกว่าปีนข้าวเดียวกับผู้ใหญ่ได้หอยกินให้เขากิน
เอิบจะไปปิ้งมาข่อยสิตำถ่า เฮาสิมาตำข้าวเม่าพี่น้องยามแลงๆปะสองคนเฮาปะ
ไปจะยกโคกขึ้นบ่ได้
<coughs> จักสิขึ้นจักก่อนนี่แหละสิลองเบิ่ง
ไป โคกขึ้นบ่ได้
ค่ำแล้วพี่น้อง สิตำข้าวเม่ายามแลง ตำข้าวเม่ายามค่ำ
อันนี้คือมืดตื้อๆอันนี้
มืดเนาะ เห็นหุ่งอยู่บ่เดะ
ว่า พระอันนี้คือรูปโลกมา
โอ้เกือบบ่ขึ้นเหยียบคนเดียว
โอ้
เหยียบคนเดียวพี่น้องเกือบบ่ขึ้น
โคกมันดู
ความหนักว้าว ข่อยลองมือซื้อเขาบ่ให้มันทับมือหรอก
เกือบตาย จะได้มันโคกคือมีแต่ขีด
เสร็จก่อนบ่
อืมเจอกันนี่ดิ
เสร็จโคกก่อนก็ได้ มืดเขามืดเขาแล้วพี่น้อง มาแต่หน้าก็ค่ำล่ะ แห้งค่ำแห้งมืด ตอนนี้ปีใหม่ก็พักก่อนพี่น้อง พักมาเฮ็ดกินแลงก่อนเนาะ สิปิ้งซี้นแห้งพี่น้องปิ้งซี้นแห้งกินกับ อ่าตำมะเขือเนาะพี่น้องตำมะเขือใส่หน่อไม้ส้มตอนนี้กำลังปิ้ง อ้าวไหม้แล้วไหม้แล้ว เพราะว่าเราบ่ทันได้กินข้าวแลงพี่น้องมาเฮ็ดกินแลงก่อนจ้ะ เมนูอาหารของเราเรียบร้อยเนาะพี่น้อง อันนี้เป็น ปิ้ง ซี้นแห้งเนาะพี่น้อง แล้วก็อันนี้เป็น ตำมะเขือใส่หน่อไม้ส้มเนาะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเด้อ เดี๋ยวเราไปเอิ้นคนอันนี้ก่อนเอิ้นครูจอยก่อนพี่น้องตำข้าวเม่าไปฮอดไสแล้วเนาะ เพราะว่าปีใหม่หยุดก่อนพี่น้องหยุดก่อนมาตำข้าวเม่า พักกินข้าวก่อน กินข้าวก่อน
โอ๊ยปลาเดียวก็ได้เอาได้
แล้วเหรอฮะ เออ
ไปกินก่อนแม่จากจำกัน
<laughs>
ไปกินเรื่องกูจำเพลียวกู
ใกล้สิแล้วแล้ววะนี่
ไก่สีแดงเลย
เหลือแล้ว
พี่น้องคนตำซอยเฮามื้อนี้
มาเฉลียวสวัสดี
ใกล้สิแล้วจังมาเนาะ
ข่อยตำมากข่อยมา มานะข่อยตำแล้วจังแล้ว
ว่า
เนาะ
โอ
ข่อยบ่ตำบ่เลยแล้วแล้วหั่นเด้อ
้ แม่นหันได้เนาะ
แต่เบิ่งในปีงาม
งามบ่
งามงาม
ๆอ่อนพอ
หน้าใครยังอีกบ่นี่
ข้าวเม่ามื้อนี้เป็นข้าวเม่าที่
อ้าบ่เป็นแพนเค้กความงาม
เอองามอันนี้เนาะข้าวเม่ามื้อนี้
อ่า อาที่อาจารย์บอกเคี้ยวเท่านั้น
บ่ บ่เป็นขี้แมวบ่อีหยังพี่น้องแบบงามงาม
ใบเตยได้ตำใช่ปะ
ต้องขี่แหล้ว เกี๊ยวบ่เกี๊ยวกับรสชาติคือกัน
เคี้ยวกันนาตากิน เอาไปตากิน
บ่อยากเคี้ยวปานใดเนาะพี่น้อง ในกล่องมันอยากคืออยากเขียวๆแต่ว่าตัวจริงมันบ่ได้เขียวส่ำในกล่องเออ
ย่างไปเอา บ่เคี้ยวอ่ะ เบิ่งเบิ่งหันตาดีหันขาวกากออกไปตะวัน
บ่มันสิ อันนี้ใจพอดีมันเละ
อีกบาทหนึ่งเนาะ
นี่วันนึงบ่
เอออีกบาทหนึ่ง
ครูนี่
เออก็ยังหลายคือเก่าเนาะข้าวเม่าเนาะมันบ่มันบ่ยุบ
มาโรคเนาะเมาตัวนี้เนาะ
ลงเนาะ
โอ้ยใครดูเห็นอีกเลย มีซอยจังหน่อยตำ <laughs> เนาะ
คนพัดคนพัดกับป่วยคนพัด
ปลาแมงป่วยแล้วบ่ฮะ
ป่วยตะไดบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าป่วยเข้ามานะป่วยตะได
<laughs> คนพัดป่วย
เออป่วยไปได้คนพัดก็ได้
ป่วยแต่ไรมาพี่น้องปลาแมงนี่ป่วยตลอดบ่ค่อยสิแข็งแรงคือหมู่คือกองเขาดอก บ่เจ็บนั่นก็เจ็บนี่
เพราะว่าโรคประจำตัวตลอดชีวิตเนาะสบายดีพี่น้อง
<laughs>
หมอเพิ่นบอกแล้วเด้ว่าตลอดชีวิตโรคประจำตัว
ในของ เอาว่านะ
<laughs>
ข้อยว่างามเนาะซุนี้เนาะ
อืม
งามมากเลยใจ
งามอันนี้พี่น้อง
คาดแต่บ่
เขาบ่ลกเลยเนาะ
ยังบ่ทันได้ผ่าน
เขาบ่ลงเนาะแม่งเขาบ่ลงเนาะ
อืมบ่ต้องข้าวเม็ดน้อย
เขาหอมแต่ว่าแม่น
เอามากิน
บ่หอมอยู่หั่นบ่หอมปานใดดอกหนึ่งก็บ่หอมหนึ่งหนึ่งหอมแต่ยามหนึ่งน้อยหนึ่งนะเนาะ
เอามากินก็บ่เปลืองข้าวเม็ดน้อย
อยากกินของเขาดำ
แม่ ยะ
ตำแล้วก็เอามาผัดเนาะพี่น้อง
เขาใหายทั้งหมดเห็นอีก มันบ่มีใหม่มืออื่นนี่ว่าจะเอาเขาไป จัดหน้าเขาดู อันนี้เป็นไง ไปสบายค่ะ ถามมันหรือบ่ค่ะก็คือ ค่ะมันยัง ไปว่าอยู่
อืม
ทำไมมันจะถึงกระดาษ
เฮ็ดก็บ่ได้อยู่ดอกเบี้ย
มันคือว่าฮะ
เฮ็ดก็พอเฮ็ดมันหากสั้นด้อย
โกบอกว่าใหม่ ไม่
เมื่อยเนาะ
อือ เป็นด้อยในตัวเป็นชั้นเป็นบุบุเบะเบะนะ
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็
เป็นหูหนัก
ร่อยอยู่แล้ว
ขึ้นมาเลยอีอันนี้
เฮามันคนร่างกายบ่แข็งแรง
ตัวนี้
เฮ็ดหน่อยหนึ่งก็เมื่อย
อือ เฮ็ดน้อยหนึ่งก็เมื่อย
เอ้า พัดบาดนี้
แต่ก็จะไว้เองได้เลย
คู่แผดพัดเนาะพี่น้องคนละข้าง
ผู้แผล ผู้แผลเป็นประดงคือกันนะผู้แผล
อันเนาะ เอฟ ซี คอมเมนต์อยู่นะคะโลกประดงฟังไทยเพิ่นเอิ้นอิหยังวะ
โรคยังแบบว่าไง
แล้ว
เกาเออเกา
ฮะคนโรคเกา
เออ
เออ
คนอยากเป็นโรคเนี่ย
แม่คุณมาคอยอันที่เป็นนะปีที่เพิ่นก็ให้นักก็คอย
เป็นเกา แม่นแหละแม่นแหละ
เอาเข้ามาจากของกระดุมกับเก่ามันคือกัน
เป็นเกาต์เนาะ
คนมาโรคเกา
งาม
คันโรค
กับบ่อยาก
งาม
เกาต์แล้วก็บ่มีทางเซาตลอด
เป็น
ตำอีกบาทหนึ่งเนาะ
ชีวิต
ตัวเก่ามันปัวแต่มันมียาปัว
อือ บ่มียาปัว
ไปผลิตยาตัวนี้ออกมาปัวมันไง
ปวดปวดปวด
เจ้าแห้งบ่อันนี้แห้งบ่คารับแม่นแต่ว่าเออกินแห้งกันมาบ่แม่
บ่คาร่ำแล้วก็บ่พักพอ
เพิ่นบ่เออขึ้นโลกเก่าเพิ่นสิยาบ่จักเพิ่นสิคารับมันจักบัดนี้
กินขี้ไก่แห้งฮะเจ้าแล้วฮะ
ไงเลยเนาะ
เอาซื้อนกซื้อบ่น่ะสน
เอาซิมซิมซิม แซ่บอันนี้ข้าวเหมาตัวนี้เป็นข้าวเหมาที่
มาซีมซ
อืมสัตว์อ่อีน
ม
ที่แบบนุ่มแห้งอ่อน
ปวดบึกคาเนี่ยนะโอ้หนุ่มแห้งเฮ้ย คือนุ่นเนี่ย
นุ่มแห้งอ่อน
เสือบ่
เออเอาซิมเบิ่งค่ะ
มันเป็นบ่ายยังหรอ
อืมผักอ่อนเพิ่นเฮ็ดมากเนาะ
อ่อนหวานนม
อ่อนบางแซ่บเบ้ย
เสียดายแต่มันบ่อยากเคี้ยวแห้ง
เว้าแซ่บได้ เอฟซี สิอยากนำ
เสียดายมันบ่เคี้ยวแห้งแซ่บบ่นก
อืม
มึงถ้าหยำไม่ได้ขึ้น
กูยังเมื่อย
เอาไปให้อันน่ะเขาเจ้ากินน้ำเออลุงบานอันน่ะได้หลายคนกิน
ลุงบาน
อยากกินน้ำใช่
เคยสังขยานะเคยเห็นจังไงวะ
อืมกูก็เป็นเหมือนกัน
เสียดายแต่มันบ่มีน้ำมะพร้าวอู้แซ่บแห้งพี่น้องเข้ามาซุน
ตากเขาให้เนาะถือเด้อ
กากก็บ่มี
นกถือบ้าง อืม
มาสวยไปให้โรงพยาบาลเอาจอบท้องเถื่อละ มันคิดใจจะบ่แซ่บ
อย่าหัวหนุ่มมันจะคูลงนั้นนะ
เออได้ไหม
ครับ อ่อนนุ่ม
อ่อนเยอะ
หนุ่มหัวผ่าหัวมันกับหัวแล้ว
คนมันอารมณ์ดีนะเดี๋ยวจ่ายแล้วอยู่ก็จะ
คนเส้นตื่นเนาะนก
มันคูลงมึงหนึ่งเนี่ย กูบอกแล้วมันจิกู
อืม
มึงอย่าว่ามันจิกู
บ่ได้คุยครับ
มันกูหนุ่มไอ้เจ้าเห็นบ่
บ่
เออเป็นมิดเยอะมึงหนึ่ง
นี่ กูก็บ่เห็นอยากเป็นมือ
ผักบ้านผักเชอะ
หรือมันกูก็อยากได้ว่า
เอาละเอา
ที่สุดของความแซ่บ
เฮ็ดอีกวะ
เสื้อน้ำมะพร้าวด้วยนี่ต่อยด้วย
แม่ยกต่อยขึ้นต้นนะ จะขึ้นไปกุ๊กเหนียวมา
หลาย
อิหยังกะนก
ไม่ได้
ผัด
มันมาจากมันมาถากูขึ้นตะโก้เนี่ยกูสิไปขึ้นก็งิ้วจังไร
ผัดคือจะก็หิวน้ำเนาะ
เออ กินก๊กมะพร้าวนี่ ก็ให้หมูกินเนาะเลยจ่อย
มันสิมีประโยชน์กว่า
เออ เก็บเลย
อืมผักเชอะเพื่อน
ตอนนี้เราก็มากิน
ตำข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้นเนาะพี่น้องหลังจากที่ตำข้าวเมาแล้ว กับกินข้าวเรียบร้อย
มาเลย
มาเด้อพี่น้อง
กินมาดู
ทั้งนั้นละทั้งนั้น
นักขึ้นเทิงให้ดีๆเบาดีๆ
อืม เค็มจังเลย
เค็มบ่วะ
เออ
ใหญ่บ่ฮะคือจังว่าบ่เข้มนะ
ขนาดยับนะฮะ นั่งดีดูสบายดีปะดุนะเตี้ย
มันเข้มป่ะ ใครตาม
สวัสดีป่าลูก
พี่
บาดีงามๆแต่ว่าเฮ้ย
อืม
อืม เอ้ยเจ้าที่นั่งใช้เจ้าที่นั่งนี่บ่
ไอ้แบบบอกเค็ม
เอากินรถนะ
ไปดีเขาจะนั่ง
เอาถ้วยข้าวเมาตูดไปในมันนี้มันติดตามให้ปี อืม
เอามาแบ่งให้นกวะฮะ
แซ่บ
อืม
อยากอ่ะอยาก
กินในที่นก มันก็คือคือสนุก
ว้าครูจำเมื่อยเขา
ๆคำสุดท้ายเนาะพี่น้องก่อนที่ห้าสิ อีผิดโอ้น้ำลายสิแตก ยั่วๆพี่น้องดึกเดินเที่ยงคืนก็กินศพ
ต้องเถื่ออะไรกินนะ
เมื่อคืนนี้ยังนึกสมคามของความอยาก
จะเอามาเออจ้ะ
อืม
ไป
แต่พี่น้องเดี๋ยวจบคลิปแบบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวเรากินสมก่อนเนาะอยากตากล่องบ่ได้กิน เดี๋ยวกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
เออกินโนดกินโนด
อืม